สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-ป๊อป นะคะ ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะเอาหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังจะพูดถึงรายการ Girl Planet เก้าเก้าเก้า กันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็จะพูดถึงมิตรภาพที่น่ารักนะคะ ระหว่าง ผู้แข่งขันในรายการ Girl Planet เก้าเก้าเก้า นะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็เป็นอดีตเด็กฝึกของค่ายใหญ่อย่าง เอส เอ็ม หรือว่า เจ วาย พี เองนะคะ ซึ่งพวกเธอเนี่ยนะคะก็ถือว่าได้เป็นเด็กฝึกร่วมกันกับศิลปินอย่างเช่น ITZY หรือว่า aespa ถ้าเป็น aespa นะคะ ก็คือแชฮยอนเนี่ยก็ฝึกมาพร้อมกันกับวง aespa เลย แล้วก็เกือบที่จะได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง aespa ด้วย แล้วอีกคนนึงนะคะก็คือมาชิโร่ สำหรับมาชิโร่นะคะ เธอก็เป็นอดีตเด็กฝึกของค่าย เจ วาย พี แล้วก็ฝึกมาพร้อมๆกันกับวง ITZY ด้วยนะคะ เธอก็ถือว่าเป็นผู้แข่งขันชาวญี่ปุ่นนะที่ถือว่ามีฐานแฟนคลับในเกาหลีค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะสำหรับมาชิโร่ แล้วก็หลายๆคนที่แบบว่าติดตามเธอจากอ่ารายการของ เจ วาย พี เนี่ยก็จะรู้จักเธอเป็นอย่างดีนะคะสำหรับมาชิโร่ก็เรียกได้ว่าประสบการณ์จากการที่เธอเป็นเด็กฝึกจาก เจ วาย พี เนี่ยก็ทำให้เธอเนี่ยสามารถทำได้ดีในเวที แล้วก็สามารถโชว์ความสามารถต่างๆของเธอออกมาให้เราได้รับชมกันเนี่ยก็เรียกได้ว่า มัดประทับใจนะคะ แล้วก็สมกับฉายาที่ว่ามาชิโร่ มาชิโร่ไร้พ่ายมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับฉายานี้นะคะ ก็ได้มาเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ว่าจะทำ mission ไหนหรือว่าได้รับโจทย์เพลงอะไรเนี่ยนะคะ ก็สามารถทำโชว์ออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็ชนะ mission ในในหลายๆ mission รวมทั้งนะคะก็ทำให้เพื่อนสมาชิกในทีมเนี่ยนะคะ ก็ได้รับคะแนนพิเศษกันไปด้วยนะคะสำหรับมาชิโร่ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงมิตรภาพดีๆนะคะ ระหว่างมาชิโร่แล้วก็สมาชิกวง ITZY นะคะ เราก็จะได้เห็นถึงความผูกพันแล้วก็การที่พวกเธอเนี่ยฝึกด้วยกันมานะคะ เราก็จะเห็นถึงมิตรภาพของพวกเธอ เพราะว่านะคะตอนนี้นะคะก็สำหรับเยจีนะคะ แล้วก็รยูจินเนี่ยก็มีการออกมาพูดถึงมาชิโร่ด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนว่าตอนนั้นนะคะ ก็มีคนเนี่ยไปถามเยจีเกี่ยวกับเรื่องมาชิโร่นะคะว่าแบบว่ารู้จักมาชิโร่หรือเปล่าแล้วเป็นยังไงบ้างประมาณนี้นะคะ เยจีนะคะก็บอกว่าเธอเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ชิโร่ออนนี่เนี่ยมาตลอดเลยนะคะ แล้วเธอก็ยังบอกนะคะว่าได้เจอกันอยู่แป๊บหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็เธอเนี่ยเชียร์มาชิโร่เสมอ เธอสวยแล้วก็เก่งมากๆนะคะ อันนี้ก็คือความผูกพันที่เราได้เห็นกันนะคะ ระหว่างคนที่เคยแบบฝึกด้วยกันนะคะ แล้วก็เกือบได้เดบิวต์ด้วยกันนะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะก็คือระยูจินนั่นเองสำหรับระยูจินนะคะก็เหมือนว่าเธอเนี่ยก็บอกว่าได้ดูคลิปมาชิโร่ใน YouTube แล้วเธอเนี่ยก็คอย support มาชิโร่อยู่เสมอนะคะประมาณนี้ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่ดีๆนะคะ แล้วก็เคยมีคนเนี่ยไปถามมาชิโร่นะคะ เหมือนว่าเป็น ไอ จี Story ประมาณนี้นะคะว่ามาชิโร่เนี่ยสนิทกับใครใน ITZY แล้วมาชิโร่เนี่ยก็ตอบว่า all นะคะ ก็คือทั้งหมดเลยสนิทกับทุกคนนะคะ ประมาณนี้ อันนี้นะคะเราก็เห็นถึงมิตรภาพดีๆระหว่างมาชิโร่แล้วก็สมาชิกวง ITZY นะคะ เพราะว่ามาชิโร่เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเธอเนี่ยนะคะหลังจากที่ฝึกกับ JYP เนี่ยนะคะแล้วก็เคยผ่านการออดิชั่นประจำปีด้วยอันดับที่สองมาแล้วนะคะ เธอเนี่ยเคยปรากฏตัวเป็นหนึ่งในทีมเด็กฝึกหัดนะคะที่ร่วมรายการ Stray Kids ในตอนที่หนึ่งด้วย แต่ว่าหลังจากที่เธอเนี่ยนะคะออกไปจากค่าย JYP เนี่ยนะคะ เธอก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเดินตามเดินตามหาความฝันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เห็นเพื่อนๆ ITZY เนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลศิลปินหน้าใหม่เนี่ย เธอก็รู้สึกยินดีกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าเธอเนี่ยก็จะต้องทำตามความฝันของตัวเอง แล้วก็จะต้องประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ ก็เลยเข้ามาแข่งขันในรายการ Girl Planet ไนน์ไนน์ไนน์ นะคะ เราก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยเต็มที่ทุกครั้งนะคะกับการแข่งขันในครั้งนี้ แล้วก็อย่างตอนแรกเองนะคะ ที่ตอนนั้นเนี่ยเธอก็ได้พบกับอดีตเด็กฝึกของ JYP ด้วยกันในรายการ Girl Planet นะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้เธอเนี่ยยิ่งแบบบอกว่านะคะ พวกเธอเนี่ยทุ่มเทกันหนักมากจริงๆนะคะ จนถึงตอนนี้พวกเราก็ยังมีความฝันเดียวกันอยู่นะคะ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้มาชิโร่เนี่ยนะคะ มาเข้าร่วมรายการแล้วก็ทำตามความฝันนะคะ แต่ว่าเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยความฝันของเธอก็ใกล้ที่จะเป็นจริงแล้วนะคะ ยังไงเราก็จะต้องให้กำลังใจแล้วก็โหวตให้มาชิโร่กันต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยอันดับเธอจะอยู่อันดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าในวัน final เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เชียร์มาชิโร่อยู่ก็อย่าลืมโหวตให้เธอด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้มาชิโร่แล้วก็ผู้แข่งขัน Girl Planet ไนน์ไนน์ไนน์ รวมทั้งสมาชิก ITZY กันด้วยนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ